ลงอย่าบังกล้อง
นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เรามาอยู่ที่ทุ่ง ผักบุ้งฝรั่งนะคะ เนี่ย มากันสองคนกับพี่สาว
มาค่ะ
สนุกใหญ่เลยค่ะ วันนี้แดดดีมากค่ะ
สนุกใหญ่เลย
เดี๋ยวจะเอาไป ผัดผักบุ้งไฟแดงหรือว่าจะทำ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
น้ำพริกกะปินี่แหละอร่อยมาก
บรรยากาศที่นี่นะคะ วันนี้ เย้ สนุกสนานอีกแล้ว
เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปหมดเลยค่ะนะอ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆเลยนะเนี่ยยังเล็กอยู่นะคะ อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะโตนะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง ผัก watercress ค่ะเนี่ย เต็มเลยค่ะ นี่ ดูเพื่อนๆดู watercress นะคะ กำลังงามเลยค่ะเนี่ย โอ้ยสวยค่ะ สวยสวยสวย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยจะเอาไปผัดค่ะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อ่อนมากเลยค่ะโอ้ยสนุกสนุก สนุกมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ่อนๆเลยนะคะ เนี่ยอร่อยด้วยค่ะหอม ผัดผักบุ้งไฟแดงใส่น้ำมันหอยโอ้ยแซ่บค่ะ สนุกเลยค่ะ มีอะไรทำค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
เยอะค่ะ เยอะ <laughs> สองคนเนี่ยค่ะ นี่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  เต็มเลยค่ะ ทางนู้นก็มีอีกนะคะ เนี่ย อันนี้เราเก็บตรงนี้กัน อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เมนูอร่อยอีกแล้ววันนี้
ได้หนึ่งเมนูแล้วค่ะ
นี่ เยอะเลยค่ะ
จะไปผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
เนี่ยค่ะ อ่อนๆเลยนะคะ เนี่ย
งามมาก
วันนี้มีกิจกรรมเนี่ยแหละค่ะ เดินเก็บ watercress ค่ะ หรือผักบุ้งฝรั่งนะคะ คนที่นี่เขาก็ชอบกินกันนะคะ เนี่ย เขาไปทำเมนูอะไรนะคะป้า
เอาไป
boil up ใช่ไหม boil up
เฮ้อ ของฝรั่งเหรอ
จ้ะ
ของของเรานี่จะเอาไปผัดเหมือนผักบุ้งไฟแดงแต่ของฝรั่งเขาก็จะเอาไปต้ม
เต boil up เขาเรียก boil up ใช่ไหม
ใช่ เขาไปต้มเปื่อยเหรอ
อืม ต้มใส่กระดูกหมูอย่างเงี้ย
ต้มใส่หมูนั่นแหละ
อืม เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ
โอ้งามมากเลย
สนุกค่ะ วันนี้สนุกสนานกันอีกแล้ว watercress อ่อนๆเลยนะคะนี่ ดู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 เพื่อนๆ อ่อนเลยค่ะ อ่อนมาก
เดี๋ยวป้าไปใส่กลองฟางให้มัน
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะเลยนะคะ นี่หนูหนูดู เนี่ยค่ะ อืม สวยๆทั้งนั้นอ่อนๆนะคะ ได้ตั้งเยอะเลยนะคะ เนี่ยในกระเป๋าด้วยนี่ เนี่ยเนี่ย เยอะเลยค่ะนี่ดู เต็มกระเป๋าแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ อยู่ที่ทุ่ง ผักบุ้งฝรั่งค่ะ หรือ watercress นะคะ วันนี้เก็บแค่นี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ารสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ